สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ เรามาฟังสามก๊กฉบับย่อกันต่อค่ะ ไปฟังกันเลยนะคะ ตอนที่ 51 บังทองตาย ฝ่ายเล่าปี่ตีเอาได้ด่านหลายด่าน จะไปตีเอาเมืองลกเสีย พบทางใหญ่น้อยสองทาง เล่าปี่จึงไปทางใหญ่ บังทองไปทางน้อย และขณะนั้นม้าบังทองขาหัก เล่าปี่จึงเปลี่ยนม้าของตนไปให้บังทองขี่ บังทองจึงไปทางน้อย และทางนั้นคับขันนัก จึงถามทหารชาวเมืองว่าตำบลนี้ชื่อใด และทหารนั้นตอบว่าตำบลลกห้องโห แปลว่าหงตกทุ่ง บังทองได้ยินดังนั้นก็นึกว่าชื่อนั้นคล้องกับตัวนัก ด้วยฮองซูนั้นแปลว่าหง จึงสะดุ้งตกใจ เร่งให้ทหารถอยกลับ เตียวหยิมซึ่งซุ่มอยู่จุดประทัดโห่ร้องขึ้น ชี้ว่าคนขี่ม้าขาวนั่นเล่าปี แล้วเอาเกาทันระดมยิง เข้าไปถูกบังทองตกม้าขาดใจตาย ฝ่ายเล่าปี่รู้ว่าบังทองถึงแก่ความตายแล้ว ก็ร้องไห้จนสลบไป แล้วเรียกหาขงเบ้งเข้ามาช่วยคิดการต่อ ขงเบ้งจึงให้กวนอูอยู่รักษาเมืองเกงจิ๋ว แล้วพาเตียวหุยจูล่งมาด้วย ฝ่ายเตียวหุยยกมาถึงแดนปากุน เตียวหุยก็ใช้อุบายจับเงียมหงันเจ้าเมืองปากุนได้แล้วมัดมา เงียมหงันก็ด่าเตียวหุยเป็นข้อหาหยาบช้าต่างๆนานา เตียวหุยเห็นเงียมหงันมีใจยั่งยืนไม่ย่อท้อต่อความตาย จึงปล่อยมัดเงียมหงันเสีย เงียมหงันเห็นดังนั้นก็ซาบซึ้งใจนัก ยอมทำการอยู่ด้วยเตียวหุย ครั้นเตียวหุยไปถึงตำบลใด นายด่านเห็นเงียมหงันจึงยอมเข้าด้วยเตียวหุยตลอดมิได้ขัดขวางแต่ประการใด ตอนที่ ห้าสิบสอง เล่าปี่ชิงได้เมืองเสฉวน ครั้นขงเบ้งมาบรรจบเล่าปี่แล้วก็คิดอ่านตีเมืองลกเสีย เตียวเอ็กก็ได้ตัดหัวเล่ากุยแล้วเปิดประตูเมืองรับเล่าปี เล่าปี่ก็ได้เมืองลกเสีย ขงเบ้งจึงให้จูล่งไปปราบหัวเมืองเตงกัง เงียมหงันและเตียวหุยไปกำจัดหัวเมืองเตงกัง แล้วขงเบ้งก็คิดจะไปตีเอาด่านกิมก๊ก และส่งหนังสือให้เล่าเจียงนอบน้อมแต่โดยดี เล่าเจียงแจ้งดังนั้นก็โกรธฉีกหนังสือทิ้งเสีย แล้วก็แต่งหนังสือไปให้เตียวฟ่อให้ช่วยตีเล่าปี ฝ่ายม้าเฉียวซ่องสุมทหารได้เป็นอันมาก พาบังเต็กยกไปตีได้เมืองกีจิ๋วถูกแฮหัวเอียนล้อมตีคืนม้าเฉียวจวนตัวนักเหลือทหารอยู่เจ็ดคนจึงหนีฝ่าออกมาหนีออกไปอยู่กับเตียวฟ่อเตียวฟ่อจึงให้ม้าเฉียวไปตีเล่าปีตัวบางเต็กป่วยอยู่มิได้ไปด้วยฝ่ายอุยหวนที่รักษาเมืองกิมก๊กยอมอ่อนน้อมขงเบ้งแต่โดยดีพอม้าใช้แจ้งว่าเตียวฟ่อให้ม้าเฉียวมาตีเอาด่านแฮบังกวนขงเบ้งจึงให้เตียวหุยยกไปช่วยก่อนและม้าเฉียวกับเตียวหุยรบกันเป็นสามารถก็มิได้แพ้ชนะกันคงเบ้งจึงคิดอุบายให้ม้าเฉียวมาเป็นพวกก็ส่งของกำนันให้เอียวสงไปคอยยุแยงเตียวฟ่อม้าเฉียวก็มิอาจกลับเมืองได้จึงขอยอมอยู่ด้วยขงเบ้งครั้นเล่าปีกลับมาอย่างด่านกิมก๊กแล้วก็ให้ม้าเฉียวไปประชิดเมืองเสฉวนแลตัวเล่าเจียงเห็นว่าการจวนตัวก็คิดที่จะออกไปนอบน้อมโดยดีจึงเอาตราสำหรับที่ออกไปคำนับเล่าปีเล่าปีเห็นดังนั้นก็จูงเอามือเล่าเจียงขึ้นมาที่ข้างบนแล้วร้องไห้ว่าตัวเราซึ่งทำการครั้งนี้เป็นการจำใจคิดแต่จะทำนุบำรุงแผ่นดินให้มีความสุขแล้วก็ให้เล่าเจียงไปอยู่เมืองกองอันซึ่งเป็นเมืองน้อยขึ้นอยู่แก่เมืองเกงจิ๋วเล่าปี่จึงได้เมืองเสฉวนแต่นั้นมาแล้วก็ได้ตรากฎหมายขึ้นมาใหม่ตั้งให้กวนอูเตียวหุยจูล่งม้าเฉียวฮองตงเป็นที่ห้าทหารเอก ตอนที่ห้าสิบสามโจโฉตีได้ฮันตง ฝ่ายซุนกวนรู้ว่าเล่าปี่ก็ให้จูกัดกินพี่ชายขงเบ้งไปทวงเมืองเกงจิ๋วตามสัญญาเล่าปี่ก็ไม่ยอมให้คงเบ้งจึงว่ากล่าวให้คืนแต่เมืองเตียงสา เลงเหลงฮุยเอียนซึ่งเป็นเมืองขึ้นแก่เกงจิ๋วให้ไปว่ากล่าวแก่กวนอูเอาเองครั้นจูกัดกินมาถึงเมืองเก่งจิ๋วกวนอูก็ไม่ยอมให้จูกัดกินก็กลับไปหาเล่าปีอีกครั้งเล่าปีก็บอกว่ากวนอูน้ำใจดื้อดึงปากก็ว่าตีได้เมืองฮันตงเมื่อไรจึงจะคืนเก่งจิ๋วให้จูกัดกินไม่รู้ทำประการใดก็ลาออกมา ซุนกวนรู้ดังนั้นก็โกรธนักให้โลซกเชิญกวนอูออกมากินโต๊ะจะได้จับฆ่าเสียฝ่ายกวนอูก็มิเกรงกลัวลงเรือไปกับจิวชองขณะกินอยู่นั้นโลซกได้เอ่ยทวงเมืองเกงจิ๋วกวนอูก็โกรธแล้วตอบว่าตอนที่เล่าปี่ไปสกัดโจโฉหลายตำบลตัวก็เสียเสบียงแลทหารจะได้เมืองเก่งจิ๋วอยู่ก็ยังไม่เพียงพอ แล้วก็แซงทำเป็นเมาสุรา จูงมือโลซกมาให้ส่งถึงเรือ ทหารที่ซุ่มอยู่ก็มิอาจทำอะไรได้ด้วยกลัวจะเป็นอันตรายแก่โลซก ฝ่ายซุนกวนรู้ดังนั้นก็โกรธ จัดแจงเกณฑ์ทหารสิ้นทั้งเมืองจะไปตีเมืองเก่งจิ๋ว พอดีม้าใช้มาแจ้งว่าโจโฉจะยกมาตีกังตัง ซุนกวนจึงออกไปตั้งรับณตำบลหับป๋า ฝ่ายโปหันเข้าว่ากล่าวแก่โจโฉว่ากังตังเป็นแดนกันดารเห็นจะเอาชนะลำบาก โจโฉจึงงดกองทัพไว้ แล้วคิดที่จะเลื่อนเป็นวุยอ๋องอีก ฝ่ายซุนฮิวก็ว่ากล่าวทัดทานอยู่ โจโฉก็โกรธ แล้วว่าท่านว่ากล่าวทัดทานเช่นนี้ เห็นจะเหมือนซุนฮกซุนฮิว ก็ลากลับมาบ้าน มีความทุกข์น้อยใจเป็นอันมากจนตรอมใจตาย ตอนที่ ห้าสิบสี่ ยุทธการที่เขาเตงกุนสัน ฝ่ายอาณาประชาราษฎร์ในเมืองเสฉวน รู้ว่าโจโฉตีได้เมืองฮันตงแล้วก็สะดุ้งตกใจ เกรงโจโฉมาตีเมืองเสฉวน ขงเบ้งจึงออกอุบายส่งหนังสือให้ซุนกวน ว่าให้ตีเมืองหับป๋าเสีย แล้วจะคืนเมืองขึ้นเกงจิ๋วสามเมืองให้ ซุนกวนจึงออกตีได้เมืองอ้วนเซีย แล้วจะไปตีเมืองหับป๋า ฝ่ายเตียวเลี้ยวซึ่งรักษาเมืองหับป๋าอยู่นั้น ก็ส่งหนังสือไปถึงโจโฉ โจโฉจึงให้แฮหัวเอียนอยู่รักษาเมืองฮันตง แล้วก็ยกทหารมาบรรจบเตียวเลี้ยว ฝ่ายโจโฉและซุนกวนก็ออกรบกันเดือนเศษ ซุนกวนก็ยอมอ่อนน้อมแก่โจโฉ ส่งหนังสือไปอย่างโจโฉขอเลิกทัพ โจโฉก็ยกกลับฮูโต ขุนนางน้อยใหญ่ก็กราบทูลพระเจ้าเฮียนเต้ให้โจโฉเป็นวุยอ๋อง โจโฉมีความยินดีนัก และตั้งให้โจผีบุตรคนโตเป็นที่ซีจู สืบตำแหน่งโจโฉ อยู่มาม้าใช้มาบอกว่าโลซกที่ปรึกษาซุนกวนถึงแก่ความตายแล้ว และเล่าปี่คิดจะมาตีเอาเมืองฮันตง โจโฉแจ้งดังนั้นก็โกรธ ให้โจหองยกทหารไปช่วยแฮหัวเอียน ฝ่ายเล่าปี่ก็รุกเข้าตีทหารเตียวคับแตก แลยึดได้ที่เก็บเสบียงที่เขาเทียงตองสัน ก็รุกคืบเข้าไปจะตีเอาที่เก็บเสบียงข้างเขาเตงกุนสัน ซึ่งแฮหัวเอียนรักษาอยู่ ฝ่ายโจโฉรู้ดังนั้นก็ยกทหารมาบรรจบโจหองณเมืองฮันตง ให้แฮหัวเอียนระวังรักษาเสบียงไว้ให้ดี ฝ่ายขงเบ้งก็ให้ฮองตงออกตีเขาเตงกุนสัน ฮองตงใช้อุบายล่อให้แฮหัวเอียนออกมา แฮหัวเอียนมิสำคัญในกล ก็ออกมาถูกฮองตงเอาดาบฟัน แฮหัวเอียนศีรษะขาดตาย ฝ่ายโจโฉรู้ดังนั้นก็ร้องไห้รักแฮหัวเอียนเป็นอันมาก แล้วโกรธยกทหารสี่สิบหมื่นหวังแก้แค้นแทนแฮหัวเอียน กลับสู้อุบายขงเบ้งมิได้ แตกหนีมาต้องยกทัพกลับฮูโต ทั้งเสียเมืองฮันตง ขณะนั้นพระเจ้าเฮียนเตมาอยู่ฮูโตได้ยี่สิบสามปี เล่าปี่ก็ได้ทำพิธีตั้งตัวเป็นเจ้าเรียกว่าเจ้าฮันตง ตอนที่ ห้าสิบห้า ประหารกวนอู ฝ่ายโจโฉเมื่อรู้ว่าเล่าปี่ตั้งตัวเป็นเจ้าก็โกรธนัก สุมาอี้จึงเสนออุบายให้ชวนซุนกวนเข้ารวมตีเอาเมืองเกงจิ๋วคืน ฝ่ายซุนกวนก็เห็นชอบด้วยมีความแค้นอยู่นานแล้ว ฝ่ายซุนกวนได้รับตาตั้งจากเล่าปี่ให้เป็นใหญ่ในเมืองเกงจิ๋วและให้ไปตีเอาเมืองอ้วนเซีย กวนอูจึงให้ปลูกร้านรายทางตามริมน้ำ หวังมิให้ลี่บองซึ่งตั้งทัพอยู่ด่านแห่เขามาโจมตีได้ หากมีทหารยกมา แต่ละร้านก็จะจุดควันเพลิงเป็นสัญญาณ ก็จะช่วยถึงกันได้ แล้วกวนอูก็ออกตีมาประชิดเมืองอ้วนเซีย โจโฉรู้ดังนั้นก็ให้อีกิมและบังเต็กออกช่วยตี กวนอูอีกิมบังเต็กก็ตั้งค่ายทัพอยู่ ขณะนั้นเกิดน้ำท่วมใหญ่ ค่ายอีกิมบังเต็กทหารล้มตายเป็นอันมาก กวนอูเห็นได้ทีจึงเข้าตีค่าย อีกิมสู้ไม่ได้เข้ายอมอ่อนน้อม กวนอูจึงจับส่งไปเกงจิ๋ว และตัวบังเต็กกวนอูจับได้ก็ให้ไปฆ่าเสีย แล้วกวนอูก็ยกทหารเข้าจะตีเมืองอ้วนเซีย ขณะนั้นโจหยินยืนอยู่บนหอรบ ให้ทหารยิงเกาทันไปถูกไหล่ซ้ายกวนอู กวนเป๋งก็เข้าไปแก้กวนอูกลับมาค่าย กวนอูก็ป่วยอยู่ ขณะนั้นหมอหัวโตพอดีมาที่ค่ายเข้าช่วยรักษาแผลกวนอู ว่าแผลถูกพิษเกาทัน จะรักษาต้องความเจ็บปวดเป็นอันมาก กวนอูก็มิครั่นคราม ยอมให้หมอหัวโตขูดพิษจากกระดูกออก ตัวนั้นนั่งเล่นหมากรุกอยู่ หวังมิให้ทหารเสียน้ำใจ หมอหัวโตมีความนับถือกวนอู ว่ามีความอดทนเป็นอันมากแล้วลาออกมา ฝ่ายลี่บองเห็นกวนอูตระเตรียมการมั่นคงก็มิรู้ทำประการใดจึงแกล้งป่วยอยู่ ฝ่ายโลซกก็เข้าเยี่ยมเสนอแผนการให้กวนอูตายใจ ลี่บองเห็นด้วยจึงทำทีเป็นยกตำแหน่งให้ลกซุนดูแลด่านแฮเขาแทน และตัวลกซุนก็ส่งหนังสือทำเป็นอ่อนน้อมแก่กวนอู ฝ่ายกวนอูเห็นลกซุนมิได้มีชื่อเสียงเรียงนามและทำทีอ่อนน้อมจึงหาแคลงไม่ก็เรียกทหารที่ตรวจตราตามรายแม่น้ำไปช่วยตีเมืองอ้วนเซีย ฝ่ายลี่บองเห็นดังนั้นก็ทำทีปลอมเป็นเรือลูกค้าแล่นผ่านร้านไฟทำทีเป็นหลบพายุแล้วก็จับทหารที่ดูร้านไฟเสียปูนบำเหน็จเป็นอันมากแล้วให้ไปเรียกชาวเมืองให้เปิดประตูรับฝ่ายทหารในเมืองสำคัญว่าพวกเดียวกันก็เปิดประตูรับลี่บองจึงให้ทหารกรูเข้าไปได้เมืองเก่งจิ๋วโดยง่ายมิได้สู้รบเลยแล้วเอาอีกิมออกมาจากคุกคืนให้แก่โจโฉ ฝ่ายโจโฉก็ยกทัพหลวงหวังมาช่วยเมืองอ้วนเซียฝ่ายกวนอูรู้ว่าโจโฉยกมาแลเมืองเก่งจิ๋วก็เสียแก่ลี่บองแล้วก็มิได้เชื่อแลซีหลงจึงยกทัพมาถึงก็เข้าสู้ด้วยกวนอูโจหยินซึ่งรักษาเมืองอ้วนเซียอยู่เห็นดังนั้นก็ออกมาช่วยรบกันนาบกวนอูเห็นจะสู้มิได้ก็หนีออกมาฝ่ายทหารกวนอูก็คิดถึงบุตรภรรยาที่อยู่ในเมืองเก่งจิ๋วก็มิมีใจสู้รบหลบหนีออกมาเป็นอันมาก กวนอูก็รบต้านทานอยู่แล้วหนีไปอยู่เมืองเป็กเสีย แล้วขอความช่วยเหลือจากเล่าฮองเบ้งตัดซึ่งอยู่เมืองซกหยงฝ่ายเล่าฮอเบ้งตัดก็มิช่วยเหลือ กวนอูรู้ดังนั้นเห็นจะต้านทานที่เมืองเป็กเสียไม่ได้ให้จิวช่องอยู่รักษาเมืองเป็กเสียไว้แล้วก็หลบหนีออกมาหวังไปเสฉวน ทหารซุนกวนก็จับกวนอูได้ฝ่ายซุนกวนเห็นว่ากวนอูมีความซื่อสัตย์นักเห็นจะเลี้ยงไว้มิได้ก็ให้ประหารกวนอูกวนเป่งเสีย ฝ่ายจิวช่องรู้ดังนั้นก็เอาดาบเชือดคอตายตาม